เซี่ยงไฮ้มีประชากรกว่า ยี่สิบ ล้านคน เป็นเมืองที่โด่งดังมาก โดยเฉพาะด้านผลสอบพิซซ่าที่มีคะแนนสูงทั้ง สาม ด้าน พิซซ่าเป็นการสอบที่วัดความคิดความอ่านของเด็กอายุ สิบห้า ปี โดยเด็กในวัยนี้ทั่วโลกใกล้จบการศึกษาภาคบังคับ และส่วนหนึ่งต้องออกไปใช้ชีวิตนอกโรงเรียน เพราะฉะนั้นการสอบพิซซ่าจึงไม่ใช่เป็นการวัดแค่เรื่องทางเทคนิค แต่เป็นเรื่องของการวัดการนำเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันทั้งสามด้าน คือวิทย์ คณิต และการอ่าน แต่สิ่งที่เน้นก็คือเรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นตัวอย่างข้อสอบเรื่องการอ่าน จะมีความเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องของการอ่านแผนภาพ แล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้ รวมถึงการอ่านแผนที่ แล้วชี้ตำแหน่งได้ การอ่านประกาศ โบรชัวร์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ในส่วนตัวอย่างของข้อสอบคณิตศาสตร์ เป็นการเชื่อมโยงกับเรื่องปริมาณ บวกกับเรื่องอาชีพ ความเชื่อมโยงเรื่องจำนวน เรื่องของเวลาในแต่ละประเทศที่ห่างกัน นี่ก็เป็นตัวอย่างของข้อสอบพิซซ่า พิซซ่าไม่ใช่เป็นการประเมินทางเทคนิคหรือเนื้อหาสาระ แต่เป็นการวัดเรื่องความเข้าใจ รู้เรื่องต่างๆ เพราะฉะนั้นการสอบก็จะเป็นการเน้นเรื่องของการวิเคราะห์ การอธิบายข้อสอบ ซึ่งมีทั้งเรื่องของการเขียนตอบ การเลือกตอบ สำหรับกรณีศึกษาเซี่ยงไฮ้ มีผลสอบพิซซ่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการเข้าร่วมสอบเพียงแค่ครั้งแรกในปี สองพันเก้า การทำงานด้านการศึกษาที่น่าสนใจคือ เซี่ยงไฮ้มีการทำงานเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ โดยอย่างที่ทราบว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่ใหญ่มาก มีแรงงานอพยพเข้ามาเป็นจำนวนมาก แต่เซี่ยงไฮ้เป็นตัวอย่างของเมืองที่พยายามเปิดโอกาสให้เด็กอพยพได้มีโอกาสเข้าเรียนเพิ่มมากขึ้น ผ่านการลงทุน งบประมาณ ด้านครูผู้สอนให้มีจำนวนเพียงพอ ด้านการเข้าถึงการศึกษาของเด็กของเซี่ยงไฮ้มีอัตราสูงในทุกระดับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย วันนี้ สสค นำเสนอตัวอย่างการปฏิรูปการศึกษาของเซี่ยงไฮ้ผ่านวิดีทัศน์ ซึ่งเรียบเรียงมาจากวิดีทัศน์ของ โอ อี ซี ดี และเพียสัน
ชาวจีนมีความคาดหวังค่อนข้างสูงในเรื่องการศึกษา ทุกครอบครัวเห็นว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับบุตรหลานนะครับ ดังนั้นเราจึงได้จัดให้มีการวางแผนพัฒนาเด็กอย่างครบวงจรให้แก่เด็กทุกคน เนื่องจากในประเทศจีนนั้น มีคำกล่าวที่ว่า ถ้าไม่มีการวางแผนระยะยาว ปัญหาก็จะมาอยู่ใกล้ๆตัวนั่นเอง
ประเทศที่ประสบความสำเร็จด้านการปฏิรูปการศึกษา กรณีศึกษาจากนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญและนักการศึกษาชาวต่างชาติเข้ามาเยือนนครเซี่ยงไฮ้เพื่อดูพัฒนาการทางการศึกษาของเมืองเซี่ยงไฮ้ครับ ผมคิดว่าในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ระบบการศึกษาของนครเซี่ยงไฮ้มีการพัฒนาค่อนข้างเร็วมากๆเลยล่ะครับ
ในปีคริสตศักราช สองพันเก้า คะแนนการทดสอบของนานาชาติหรือพิซซ่าของนครเซี่ยงไฮ้จัดอยู่ในอันดับที่สูงที่สุดในโลก โดยได้คะแนนด้านการอ่าน ห้าร้อยห้าสิบหก คะแนน ด้านคณิตศาสตร์ หกร้อย คะแนน ด้านวิทยาศาสตร์ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน
การศึกษาขั้นพื้นฐานในนครเซี่ยงไฮ้ มีประวัติศาสตร์และขนบธรรมเนียมมายาวนาน ในรอบสามทศวรรษที่ผ่านมา นครเซี่ยงไฮ้ได้ให้ความสำคัญต่อการเข้าถึงการศึกษาของรัฐมากเป็นพิเศษ ทั้งในแง่ของการให้ทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน รวมถึงการกำหนดนโยบายด้านการศึกษาต่างๆด้วยนะครับ นครเซี่ยงไฮ้พยายามเป็นอย่างมากที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น แน่นอนครับ ในกระบวนการพัฒนาการศึกษาดังกล่าวนี้ย่อมมีปัญหาเกิดขึ้น และในแต่ละประเด็นปัญหานครเซี่ยงไฮ้ก็ได้พัฒนานโยบายด้านการศึกษาใหม่ๆขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านั้นครับ ปัญหาที่เราประสบอยู่ในปัจจุบันก็คือ ความแตกต่างของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนต่างๆนั่นเองนะครับ ในกระบวนการพัฒนาดังกล่าวนั้น โรงเรียนใหม่ๆหลายแห่งได้สร้าง และประสบปัญหาบางประการมาโดยตลอด โรงเรียนใหม่ๆเหล่านั้นขาดแบบแผน ประสบการณ์ และขาดครูที่ผ่านการอบรมมาแล้วเป็นอย่างดี ผลก็คือบางครอบครัวที่อาศัยอยู่ใกล้โรงเรียนเหล่านั้น ไม่ค่อยจะพอใจกับสิ่งนี้นักนะครับ
การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน คือวิธีการแบบใหม่ที่จะปรับปรุงคุณภาพของโรงเรียนที่อ่อนแอในนครเซี่ยงไฮ้ให้มีการดำเนินการที่ดีขึ้น การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนมีองค์ประกอบดังนี้ โรงเรียนที่เข้มแข็งหรือสถาบันการศึกษาในนครเซี่ยงไฮ้จะจับคู่กับโรงเรียนที่อ่อนแอเพื่อช่วยให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น โรงเรียนที่เข้มแข็งหรือสถาบันการศึกษาจะให้คำแนะนำด้านการบริหารจัดการและวิธีการเรียนการสอน โดยพื้นฐานแล้วโรงเรียนเหล่านั้นประกอบด้วยครูใหญ่และครูที่เกษียณอายุแล้ว
เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ดีขึ้นได้อย่างไร เราสงสัยว่ามันจะช่วยจับคู่โรงเรียนที่เข้มแข็งกับโรงเรียนที่อ่อนแอเพื่อปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้ดีขึ้นได้หรือไม่ ข้อแนะนำนี้ ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่น รวมถึงชุมชนอย่างกว้างขวางทีเดียวล่ะครับ ดังนั้นเราจึงเดินหน้า และเริ่มนำความคิดนี้ไปปฏิบัติให้สำเร็จ เราทำยังไงนั่นแหละครับ จากทัศนะของรัฐบาลท้องถิ่น เราได้กำหนดนโยบายใหม่ๆบางอย่างขึ้นมา ซึ่งสนับสนุนและส่งเสริมให้โรงเรียนที่เข้มแข็ง ช่วยเหลือโรงเรียนที่มีการดำเนินงานที่ด้อยกว่า ประการที่สอง เราให้โรงเรียนที่เข้มแข็งกว่า และโรงเรียนที่ด้อยกว่าลงนามข้อตกลงเพื่อสร้างความร่วมมือร่วมกัน ในข้อตกลงนี้เราได้ระบุความรับผิดชอบ สิทธิและหน้าที่ของแต่ละโรงเรียนไว้อย่างชัดเจน
การเสริมพลังด้านการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนประกอบด้วยความร่วมมือจากสี่ฝ่ายดังนี้รัฐบาลนครเซี่ยงไฮ้ภาคีโรงเรียนและภาคธุรกิจสำนักงานเขตการศึกษาในระดับท้องถิ่นผู้ให้การสนับสนุนด้านการเงินแก่โครงการและคณะกรรมการการประเมินผลจากภายนอกที่เข้าถึงผลการทำงานของโครงการได้อย่างอิสระ
โรงเรียนที่เข้มแข็งกว่าจะต้องส่งทีมบริหารที่ดีออกไปยังโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ด้อยกว่านะครับทีมบริหารที่จะเข้าไปจะช่วยคุณครูในการออกแบบการสอนแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนะนำเรื่องการบริหารจัดการวิธีการและแนวคิดต่างๆรวมถึงมาตรฐานทางการศึกษาที่ได้รับการปรับปรุงมาแล้วของโรงเรียนที่เข้มแข็งกว่าไปยังโรงเรียนที่อ่อนด้อยกว่า
อืม
คืออันนี้พูดโดยทั่วๆไปนะครับ
โดยปกติแล้วก็คือแบบนี้แหละค่ะอืมใช่ค่ะใช่
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญ
อืม
อยู่ที่ทัศนคติของครูนะครับ ปกติแล้วครูคิดว่าเป็นการยากมากที่จะสอนเด็กนักเรียนที่เรียนอ่อน แต่ว่าหลังจากที่พวกเขาเปลี่ยนความคิดที่มีอยู่เดิม พวกเขาก็ตระหนักว่านักเรียนทุกคนมีความต้องการ และศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
โรงเรียนมัธยมดองเกาตั้งอยู่รอบนอกของเขตภูดองนครเซี่ยงไฮ้รับเด็กนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีเข้าศึกษาจำนวน สี่ร้อย คนในปี สองพันห้า ถูกจัดอันดับให้เป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่แย่ที่สุดในตำบลในปี สองพันห้า มีนักเรียนของโรงเรียนมัธยมภูดองเพียงร้อยละแปดสิบเก้าเท่านั้นที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานเพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมปลายภายใต้การจัดเตรียมการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมความสำเร็จมิสลูลิงดีได้รับมอบหมายให้เป็นอาจารย์ใหญ่เพื่อปรับปรุงการดำเนินงานของโรงเรียน
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่
มิสลูลิงดีได้รับคำปรึกษาจากคุณหลิวจิงไห่เพื่อให้เธอบริหารโรงเรียนแห่งนี้ให้เกิดความเข้มแข็งคุณหลิวจิงไห่มีประสบการณ์ในการนำแผนการพัฒนาปรับปรุงโรงเรียนที่อ่อนแอให้เข้มแข็งไปปฏิบัติเขาเคยช่วยพัฒนาโรงเรียนมัธยมชาใบลำดับที่แปดของนครเซี่ยงไฮ้ซึ่งเคยประสบปัญหามาแล้วคุณหลิวประสบความสำเร็จโดยทำงานภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ประสบความสำเร็จของตนเองโดยมองนักเรียนทุกคนว่าเป็นผู้มีศักยภาพสูงที่จะประสบความสำเร็จมุ่งสร้างความมั่นใจในตนเองให้แก่นักเรียนและถือเป็นกุญแจสำคัญให้คำปรึกษาแบบเข้มข้นแก่ครูผู้สอน
ในอดีตวิธีที่เราใช้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ก็คือส่งครูที่เก่งๆกับนักวิเคราะห์ให้เข้าไปนั่งในชั้นเรียน แล้วแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้คำแนะนำแก่ครูเหล่านั้นเราพบว่าหลังจากที่ทำแบบนี้แล้วในวันต่อมาชั้นเรียนก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่พอเราไปแล้วคุณครูก็กลับไปใช้วิธีสอนแบบเดิมอีกเทคนิคพิเศษก็คือต้องสร้างการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของคุณครูซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบและยั่งยืน อย่างไรก็ตามด้วยจำนวนครูที่มีมากมายเราไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาแก่พวกเขาเป็นรายบุคคลได้ตลอดไป การให้คำปรึกษาแบบเข้มข้นในระยะยาวจึงปฏิบัติไม่ได้จริง ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือขอให้คุณครูที่สอนเก่งๆสาธิตให้ดูว่าชั้นเรียนที่ดีควรเป็นอย่างไร และขอให้คุณครูช่วยเขียนแผนการสอนและสร้าง PowerPoint หรือ Flash Presentation โดยสาธิตให้ดูตั้งแต่นาทีแรกของชั้นเรียนไปจนกระทั่งนาทีสุดท้ายให้เห็นกระบวนการทั้งหมด
พวกเราเคยต้มน้ำให้เดือดในกากันไหม ระดับน้ำค่อยๆต่ำลงต่ำลง ดังนั้นนี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยนะ เราสามารถเชื่อมโยงไปยังสิ่งนี้ได้ พวกเธอก็จะเข้าใจตัวอย่างพวกนี้นะ
อย่างที่ผมเคยพูดนะครับ การพัฒนาโรงเรียนของรัฐทุกแห่ง ถือเป็นหน้าที่ในการบริหารจัดการของเรา การจัดการของผมก็คือจะต้องให้โรงเรียนแต่ละแห่งมีทรัพยากรต่างๆที่พวกเขาจำเป็นต้องมี แต่วิธีการจัดการของผมต้องนำไปใช้กับโรงเรียนหลายพันแห่งแล้วล่ะก็ ในบางครั้ง เราก็มีทรัพยากรต่างๆไม่เพียงพอต่อปริมาณที่มากขนาดนี้ ดังนั้น เมื่อเราต้องการที่จะบริหารโรงเรียนทั้งหมดนั้น เราจะต้องมอบหมายงานบางอย่างให้แก่องค์กรภายนอกที่มีศักยภาพมาช่วยทำแทนเราครับอาจจะเป็นโรงเรียนอีกแห่งหนึ่งหรือบางครั้งก็อาจจะเป็นองค์กร ผู้เชี่ยวชาญในการให้คำปรึกษาด้านการศึกษา ซึ่งไม่ใช่องค์กรของรัฐ ในองค์กรเหล่านี้ เรามีอาจารย์ใหญ่ และครูเก่งๆ ที่ล่วงเข้าสู่วัยเกษียณอายุแล้วมากมาย และ องค์กรเหล่านั้น ก็จะจัดตั้งทีมงานขึ้นมา ตามความประสงค์ของผู้บริหารเมืองนะครับเพื่อที่จะส่งไปยังโรงเรียนต่างๆที่ต้องการให้พวกเราเข้าไปช่วยเหลือครับ
ที่นี่เรามีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญและผมเป็นครูวิชาคณิตศาสตร์ผมหารือกับคุณครูท่านอื่นๆถึงวิธีการควบคุมชั้นเรียนและทำให้เด็กนักเรียนเข้าใจบทเรียนที่ครูกำลังสอนครับผมมีสิ่งที่ต้องการหลายอย่างเวลาที่ผมเข้าไปนั่งในชั้นเรียนเนื่องจากเราเตรียมการสอนร่วมกันผมจึงอยากที่จะทราบและวิเคราะห์ได้ว่าเป้าประสงค์ของแผนนั้นถูกสะท้อนออกมาในการเรียนการสอนหรือไม่นั่นเป็นประการแรก ประการที่สองผมอยากทราบว่านักเรียนสามารถเข้าใจเป้าประสงค์ของแผนการสอนนี้ได้อย่างทะลุปลุกโปร่งหรือไม่และประการที่สามผมอยากทราบว่ามีปัญหาอื่นๆอีกหรือไม่ในวันนี้ผมได้เข้าไปนั่งในชั้นเรียนและคุณครูก็เป็นครูมือใหม่เธอสอนมาแค่ราวๆหนึ่งปีเท่านั้นเองครับเนื่องจากเธอยังเป็นมือใหม่อยู่ จึงยังคงมีปัญหาเรื่องวิธีการสอนอยู่บ้างเล็กน้อยและเราต้องดึงประเด็นนั้นออกมาให้คุณครูรู้ว่าคืออะไรบ้าง เมื่อเลิกชั้นผมจึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเธอและบอกปัญหาบางอย่างจากนักเรียน ซึ่งเธอไม่ทราบขณะที่กำลังสอนให้เธอได้ทราบ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากเลิกชั้นแล้วเนี่ยเราต้องคุยกับอาจารย์ใหญ่เป็นประจำ เพื่อให้อาจารย์ใหญ่ทราบว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าอาจารย์ใหญ่ไม่ทราบรายละเอียดว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วแล้วก็ พวกเขาก็จะค่อยๆถูกตัดขาดจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงๆในชั้นเรียนนะครับ ดังนั้นเวลาที่เรากำลังรายงานต่ออาจารย์ใหญ่เนี่ยเราก็จะแจ้งพวกเขาว่าข้อดีคืออะไรบ้าง แต่เราก็แจ้งว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างเช่นเดียวกัน เพื่อให้อาจารย์ใหญ่ได้ทราบ และก็จะได้มีวิธีแก้ไขต่อไป
นักเรียนของโรงเรียนมัธยมดองเก่าที่สามารถเข้าเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้ในปี สองพันห้า ร้อยละ แปดสิบเก้า ถือเป็นโรงเรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางเรียนที่แย่ที่สุดในตำบล ในปี สองพันสิบ ร้อยละ หนึ่งร้อย ติดอันดับหนึ่งในสามของโรงเรียนที่ดีที่สุดในตำบล
นี่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ครูบางท่านก็ปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว บางท่านก็ค่อยๆเปลี่ยนอย่างช้าๆ แต่หลังจากผ่านไปหนึ่งปี เอ่อ บางครั้งก็แค่ครึ่งปีผ่านไป เราพบว่าครูบางท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งครูหนุ่มสาวมีพัฒนาการที่รวดเร็วมาก เพราะเขารู้สึกว่าการศึกษาที่ประสบความสำเร็จเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็นำความกระตือรือร้นกลับคืนมาสู่ชั้นเรียน ตอนนี้เอ่อนักเรียนต่างพากันยกไม้ยกมือมีความมั่นใจ ตัวครูเองก็มั่นใจ
เรากำหนดระยะเวลาไว้สามช่วงสำหรับการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมความสำเร็จโดยแต่ละช่วงใช้เวลาสองปีเมื่อเราทำให้ช่วงแรกบรรลุผลได้แล้ว เรารู้สึกว่าวิธีนี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งต่อระบบโรงเรียนและทัศนคติของเราและเพิ่มความมั่นใจให้แก่เราได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับในระยะสองปีมานี้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เลยทีเดียวครับมันทำให้เรารู้สึกว่าการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมความสำเร็จเป็นหนทางที่ดีในอันที่จะแก้ไขปรับปรุงโรงเรียนที่เด็กมีผลการเรียนตกต่ำครับ
การปฏิรูปการศึกษาเซี่ยงไฮ้แบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงแรกเริ่มต้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะเน้นเรื่องการปฏิรูปโครงสร้าง มีสามมาตรการ มาตรการแรกคือออกกฎหมายการศึกษาภาคบังคับ เก้า ปี ซึ่งภายในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปี เซี่ยงไฮ้ก็ประสบความสำเร็จ มีเด็กเข้าเรียนเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกระดับ มาตรการที่สอง คือการปฏิรูปหลักสูตร เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสได้เลือก ลดความเครียดและความกังวลจากการสอบ จึงแบ่งวิชาเป็นหลักสูตรแกนกลาง วิชาเลือก รวมไปถึงมีกิจกรรมนอกหลักสูตรให้เด็กได้เลือก มาตรการที่สาม คือการปฏิรูปการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เซี่ยงไฮ้เป็นเมืองแรกๆของจีนที่ได้รับอนุญาตให้มีการสอบเข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยได้เอง สิ่งที่เซี่ยงไฮ้ทำก็คือ ยกเลิกการสอบแบบเลือกตอบ เป็นการสอบแบบอธิบายหรือเขียนตอบอย่างเดียว การปฏิรูปในระยะที่สอง จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปัจจุบัน เน้นเรื่องการขยายโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม มาตรการสำคัญสำคัญที่ดำเนินการคือ การปฏิรูปหลักสูตรรอบที่สอง และระบบสอบ คือเน้นการบูรณาการการเรียนการสอน เปลี่ยนเป็นเรื่องของการตั้งคำถามมากขึ้น เปิดโอกาสให้โรงเรียนออกแบบหลักสูตรได้ ยกเลิกการสอบเข้ามัธยมศึกษา เพื่อลดความเครียดและกังวลของเด็กชั้นประถม และส่งเสริมให้มีความคิดสร้างสรรค์มากยิ่งขึ้น เมื่อมีการปฏิรูปหลักสูตรแล้ว เซี่ยงไฮ้ก็ยังสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆ เพื่อหนุนเรื่องการปฏิรูปหลักสูตรไปด้วย เช่นการคิดสโลแกน คำถามเดียวมีมากกว่าหนึ่งคำตอบ เพื่อสร้างวัฒนธรรมการเรียนการสอนใหม่ในห้องเรียน และบทบาทของครู ส่วนมาตรการที่สาม ซึ่งถือเป็นมาตรการที่โดดเด่นมากของเซี่ยงไฮ้ จากการวิเคราะห์ของ โอ อี ซี ดี ก็คือการปรับปรุงคุณภาพของโรงเรียนให้เท่ากัน เซี่ยงไฮ้มีปัญหาเรื่องของความแตกต่างของโรงเรียนในเมืองกับต่างจังหวัดค่อนข้างสูง มีโรงเรียนที่เก่งแล้วก็โรงเรียนที่อ่อน จึงมีมาตรการในการยกระดับคุณภาพของโรงเรียนให้มีความเท่าเทียมกัน ที่สำคัญคือการจับคู่โรงเรียนที่เก่งกับโรงเรียนที่อ่อนทำงานร่วมกัน โดยมีการทำข้อตกลงสัญญาทำงานร่วมกันอย่างจริงจังในระยะเวลา สองถึงสาม ปีต่อเนื่อง ในการพัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียน การปรับปรุงการสอนในห้องเรียนผ่านครูพี่เลี้ยงและครูเกษียณ สุดท้ายก็คือเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ เซี่ยงไฮ้ได้ลงทุนงบประมาณในการเพิ่มโอกาสให้เด็กที่อพยพแรงงานติดตามพ่อแม่มาในเมืองเซี่ยงไฮ้ได้เข้าเรียนได้ประมาณร้อยละเก้าสิบสี่ที่เด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสเข้าเรียน นอกจากมาตรการต่างๆที่เซี่ยงไฮ้ทำแล้ว สิ่งที่เป็นตัวช่วยในการปฏิรูปการศึกษา คือการมีวัฒนธรรมที่หนุนการศึกษาสูง พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความสำคัญและสนใจการศึกษาของลูกมาก เพราะมองว่าการศึกษาเป็นบันไดขั้นสำคัญในการที่จะเลื่อนสถานะทางสังคม ปัจจัยที่สอง คือสถานะทางสังคมของครูในจีน มีสถานะเป็นอันดับหนึ่งของโลก เปรียบเทียบกับ ยี่สิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก โดยครูมีสถานะเทียบได้กับอาชีพหมอในประเทศจีน แต่เซี่ยงไฮ้ยังไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น มีข้อสังเกตและประเด็นวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิจารณ์ทั้งในระดับนานาชาติ เช่น โอ อี ซี ดี และแม้กระทั่งนักวิชาการในประเทศจีนเอง ก็มองว่าเซี่ยงไฮ้ยังต้องพัฒนาต่อในสี่ด้าน คือเรื่องการลดความแตกต่างทางคุณภาพของโรงเรียนในเมืองและชนบท การพัฒนากระบวนการเรียนการสอนของครู โดยเฉพาะครูใหม่ที่มีประสบการณ์น้อย การแก้ปัญหาการสอนแบบท่องจำและการสอบให้หันมาใส่ใจเรื่องการคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น งานวิจัยของแมคเคนซี่และเพียร์สันสรุปได้ว่า การปฏิรูปการศึกษาสามารถทำได้ประสบความสำเร็จจริงภายใน หกถึงสิบ ปี แต่การปฏิรูปการศึกษาไม่มียาวิเศษแบบขนานเดียวที่แก้ไขได้ทุกปัญหา จะต้องมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างมาตรการ ระหว่างช่วงชั้นต่างๆในระบบการศึกษา และหัวใจสำคัญก็คือ ทำอย่างไรให้ความพยายามและพลังในการปฏิรูปเหล่านั้นนำไปสู่การปฏิรูปการเรียนการสอนในห้องเรียนให้ได้ การปฏิรูปการศึกษาต้องเป็นการสร้างสิทธิอันเท่าเทียมให้กับเด็กทุกๆคนที่เกิดมาในประเทศ ให้มีหลักประกันโอกาสทางการศึกษาเท่าเทียมกัน นอกจากนี้สังคม พ่อแม่ ผู้ปกครอง และทุกๆภาคส่วน ต้องรวมพลังเพื่อร่วมกันปฏิรูปการศึกษา โดยคำนึงถึงวัฒนธรรม ค่านิยมที่หลากหลาย ประเด็นสุดท้ายก็คือการปฏิรูปควรมีการวางเป้าหมายเอาไว้ที่ชัดเจน เป็นเป้าหมายที่ไม่ได้เป็นเพียงแต่การกำหนดกับคนเพียงแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นการกำหนดร่วมกันของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ผู้เป็นเจ้าของของความสำเร็จทางด้านการศึกษาของประเทศ ทั้งเป้าหมายในปัจจุบัน เป้าหมายในอนาคต และอาชีพที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในอนาคต